สวยเนาะ ลาบรรยากาศดีมาก ไม่มีใครมาแย่งเราถ่ายรูป สวนบัวมหาปทุม เดี๋ยวเราไปดูบัวกัน แต่ที่นี่เขามีหุ่นเต็มไปหมดเลยน่ารัก นางสาวมะละกอ เด็กชายขนมผิง มาเที่ยวชมสวนบัว ตรงนี้เขาแบ่งบัวเป็นกระถางกระถาง คงจะแยกสายพันธุ์เพาะก่อนที่จะลงไปในน้ำ เป็นจุดแรกที่เริ่มต้นในการเดินเข้าไปดูนะคะ อันนี้โป๊ยเซียนดอกด่างนะคะ นานๆจะเห็นทีนึง เขาบอกว่าให้นับใช่ไหมแล้วไปเล่นลอตเตอรี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเรามีสะพานไม้อยู่ด้านซ้ายมือเดินเข้าไปได้ไปเดินดูกันดีกว่า เห็นปีกล้วยไหม ไอชอบกินมากเลย กล้วยอะไรเอ่ย ใครตอบได้คะ สีสดมากเลยค่ะ ไม่รู้ในกล้องจะสดหรือเปล่า ชมพูเข้มๆ ม่วงสองโทน แล้วก็มีสีขาว
สวนบัวมหาปทุมที่นี่เขาจะเน้นขายต้น เขาบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยแย่มากเลย ขายไม่ได้ช่วงนี้ดีขึ้น แต่ราคาก็ยังไม่ค่อยดี
แ
มีหลายสายพันธุ์
ล้วเวลาซื้อคือลูกค้ามาซื้อถึงที่เหรอ
ก็มีทั้งสองอย่างไปส่งก็มีลูกค้าจะมาซื้อเลยก็ได้
อ๋อ แล้วสายพันธุ์ไหนขายดี
ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าช่วงเนี้ย ตอนเนี้ยแดดมันยังไม่แรง บัวมันไม่บานเต็มที่ มันต้องมีแดดหน่อยบัวมันจะบานเต็มที่ บัวหลายสายพันธุ์มากเลย มีหลายสี มีแดงขาว ม่วง ชมพู เยอะ หลายสายพันธุ์อยู่ในบึง แต่ค่อนข้างที่จะล้างคนน้อย
เห็นคนมาก็เดินมาแปลว่าอะไร แปลว่าปกติเขาก็มีการปล่อยให้มันออกมาเดินเล่นด้วย มันถึงไม่กลัวคน